ผมมาอยู่ข้างๆเฉยเลยพี่หู
ไอ้เหี้ยแม่งเมกาโฟนแม่งทำเรื่องจัด หูดับหมด
ที่แม่งเอาแต่ระบบเลยเฮีย
กูนึกภาพไม่ออกถ้ามีเฮียบัสอีกคนนึงอะ
อันอันนี้อันนี้ใครใครไม่มีปืนปะใครไม่มีปืนแต่มี อี เอ็ม พี ปะ เอาเอางี้เอางี้เอางี้ไหมถ้าตำรวจมาปุ๊บแบบขอฝรั่งคนหนึ่งกระโดดลงไปข้างล่างแล้วไปปาก อี เอ็ม พี ข้างล่างอ่ะ ให้มันเหินมาไม่ได้อ่ะ ตรงเหินอ่ะตรงเหินอ่ะ
ดักไอ้ปั๊มไดโนนะ
มีใครเกมแล้วมีมีใครเกมแล้วแล้วปะมีปะ
ศพพี่ศพไปเลย
โอ้โหติ๊กต็อกตำรวจเยอะนะพี่ออก
เราเราเอาขึ้นมาข้างบนกันดิถ้าศพศพเอาไว้ข้างบนเนี้ยแหละ
ไปแล้วข้อหมู
มันมันจะตกมาข้างล่างปะ
เอ้ยเอ้ยเวลาเขาเด้งมันจะตกไหมล่ะพี่เดี๋ยวผมไปลอง
ลาซิเวอร์มันอยู่ลาซิเวอร์
ยังยังไม่ต้องไปก็ได้ตอนนี้ยังไม่ต้องไปหรอกโซนยังไม่ต้องไปขึ้นก่อนขึ้นก่อน
เขาโคเคน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเด้งไงเดี๋ยวมันเด้งไงยื้อก่อนก็ได้รอให้ตำรวจมันมาแบบว่ามาเยอะก่อน
ไอ้ตำรวจมา
อ๋อไล่อยู่หลังเกม
สองพันนะ
ไอ้เพื่อนตกพี่บอลตกบอลตก
มามาบอสไปวางไว้มา
เฮียตกไหล
ไม่ไหลไม่ไหลไม่เอาวางนี้อ่ะโอเค
ไม่ไหลไม่ไหลเห็นอยู่
ออกตอนกี่โมงมีใครได้จับเวลาไหม
ตั้งแต่
จะเออประมาณก่อน
โฟนไอ้โฟนไม่ต้องวางนะบอสวางละบอสวางละ
ไม่พี่เออประมาณห้าห้าสามห้าสี่
ลงเล่นเลยลงฆ่า
ไม่เกินห้าไม่เกิน
ฆ่าฆ่าตำรวจเลยฆ่าตำรวจเลยโฟน
ดับดับดับ
ฮะ
ทำอะไรไม่ได้พี่ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
เกมนะผม
รอเยอะมากนะรอเยอะมากนะเขาโอเคน่ะเยอะอยู่
โดนฮออยู่ธนาคารเล็กสนามกอล์ฟ
พี่ต้องโฟกัสฮอยนะพี่ เกตพูดดิพี่ในวอ
ไม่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 ต้องไม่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 ต้อง
มันตกมันตกมันตกเลยสามคันมันตกเลย
โอเคสวยขึ้นมาได้ปะขึ้นมาได้ปะ
เฮ้ยพี่ฮอบัมของเขา
อุ้ยอุ้ย
ตาย
ตายก็ตาย ไอ้โง่
เฮีย
ตาย
ไอ้กูกลัวจุกโดนตบอ่ะ
อีเฮียฮอไม่อย่างนี้ได้เลยเหรอ อีเฮีย
ต้องเฮ้ยตำรวจมาแล้ว ลงไปหนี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 หนีหนีหนีเดี๋ยวชนให้หนีไปหนีไปเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเพื่อนตายหมดเลย เฮ้ย
อีเฮียฮออย่าง
เฮ้ยตลอมันถ้าลงมาตลอมันห้ามชนดิ นี่ฮอมันจะหมดเกิน
ฮอเต็มหมดเกิน
พี่พี่รีบรถรีบออกนะไอ้พวกออกเลยออกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวชกเองออกมาเลย
เฮียเอ้ยตีแตกไอ้สัตว์
เกิดหมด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 
กูกูเห็นพี่เก็ตนอนเลยสัตว์
เกิดหมดเกิดหมดเกิดหมดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วจบแล้ว พี่ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมกูดึงแล้วมันมาสองศพเลยวะ
พี่รถกูหายไปไหนวะ
ไอ้เฮียตี้แตกตี้แตก
ไอ้เหี้ยฮอเรือจัดไปเลย
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูโดนยิงกูโดนยิง เฮ้ยยิงตำรวจมาตำรวจมายิงให้หน่อยบอสกูไปด้วยบอสกูไปด้วยบอส โอเคยิงไว้ก่อนนะยิงก่อนกูไปด้วย
เข้าวอพี่เข้าวอ
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา
ไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลยลงลง
ไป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 เฮียตี้แตก
เหี้ยโดนฮอปั่นอย่างเลือนเลย
กูไอฮอแม่งลงมาปั่นข้าวว่ากูตายหมดเลยสัตว์
มาเพื่อนมันเหินขึ้นมาแล้วเหินที่ต่อเหินขึ้นมาแล้ว
เหินขึ้นไปเพื่อนเหินขึ้นไป
เพื่อนมันเหินขึ้นมาถึงนะเพื่อนมันเหินขึ้นมาถึง
เฮ้ยตับแกแล้วตับแก
มึงอย่าเหินลงตรงนี้นะตำรวจเต็มเลยเป็นสิบคันเลยขึ้นขึ้นขึ้นใหม่ได้ปะขึ้นใหม่ได้ปะตกไม่แท็กใคร
โอ้โห
นะมึงสวยนะ
ลูกซอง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 
ไอ้ที่เกม
เหยียบมัน
ไอ้ที่เกมปุ๊บ
รีบมารีบมาผมอยู่แค่สามคันรีบมารีบมา
ไหวกูไหวเพื่อนตับแกอยู่
ตำรวจแหละน้ำตาลเยอะแล้วก็ฮอ
โอ้มันยิงกูพังเลย
เพื่อนมันนะโคมดะ
ไอ้โฟ
สองคันนะตำรวจมาสองคันมามาช่วยมาช่วยกันตำรวจหน่อยเผื่อเผื่อเผื่อเอามาลงมาได้
นะตำรวจคันนี้
โคมดะเพื่อนมันอยู่
ตำรวจคันนี้ถึง
กลับไปโอเคนะ
รอก่อนนะ
ซวยเพื่อนเราซวย สวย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 
อย่าอย่าอย่า
บอลเก่งยังอ่ะเพื่อนนั่นเล่น
มาช่วยกันบังมาช่วยกันบังลายถ้าเกิดสมมติเขาเขาเขาโดนรถเรารถเขาจะเด้งอีก
ทำไมโฟน
อยู่เพื่อน
เอ็มพีบอกว่าโอเคนะก็รอแล้วใครไม่รู้โดนสิบหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
เพื่อนมันเหินขึ้นไปนะเพื่อนมันเหินขึ้นไปนะติ๊กต็อกอะ
อะไรอะไรอะไร
ไม่ถึงไม่ถึงอันนี้ไม่ถึง
แต่